สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือพารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี ธนูนะครับผมในเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จะได้ในครั้งนี้ได้ไพ่ King of Wands นะครับผมก็เป็นไพ่ที่ดีทีเดียวสำหรับ พื้นดวงชะตา แต่ความจริงพื้นดวงชะตาก็จะ พูดอยู่ แต่มันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับผม แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่ แต่ว่าพื้นดวงชะตาแล้วเราจะทำนายถึงดวงจรด้วยก็คือดวงชะตาในช่วงนี้คร่าวๆมันเป็นอย่างไรสำหรับไพ่ใบที่เปิดใบนี้แล้วเราจะพูดถึงอดีตปัจจุบันและอนาคตในสามใบที่กำลังจะเปิดนะครับผม ไพ่ใบนี้คือ King of Wands มันหมายถึงอะไร จริงๆถ้าเราพูดถึงพื้นดวงของราศีธนูก่อนแต่เราจะพูดถึง ดวงจรหรือเขาเรียกว่า ดวงช่วงนี้คร่าวๆมันเป็นอย่างไรก่อนเราจะพูดก่อนเลยว่าราศีธนูในช่วงนี้เนี่ย จริงๆแล้วไพ่ใบนี้คือการงาน การงานหรือเขาเรียกว่า ไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงการงานการที่แบบว่า คนไม่ว่างหรอกนะคือจะบอกว่าคนที่ได้ไพ่ไม้เท้ามันหมายถึงการงานดีถ้าไม่ได้ไพ่ไม้เท้าเสียนะ แล้วไพ่ไม้เท้าเนี่ยถ้าไม้เท้าเสียเป็นไงก็อย่างเช่นก้าวไม้เท้าหรืออะไรพวกนี้มันหมายถึงไม้เท้าเสียมันจะมีไม้เท้าดีกับไม้เท้าเสียเช่นได้จำนวนไม้เท้าเท่านี้หมายถึงไม้เท้าที่ดีจำนวนไม้เท้าเท่านี้หมายถึงไม้เท้าเสียแต่ไอ้เรื่องนี้เราก็จะไม่พูดเจาะลึกกันแต่ไม้เท้าเนี่ยคือคิงถือไม้เท้ามันหมายถึงไม้เท้าที่ดีมากๆมันคืออะไรหมายถึงว่า บางคนนะถ้าได้ไม้เท้าแบบเนี้ยเนี่ยในขึ้นดวงจรหรือดวงชะตาที่มันบ่งบอกถึงช่วงนี้เป็นยังไงเนี่ยไม้เท้าที่มันหมายถึงไม้เท้าที่แบบมันจะมีบุคคลแบบเนี้ย คิงอ่ะคิงกูลองคิดดูว่าคิงเป็นใคร คิงแบบนี้หมายถึงคนที่มีอำนาจคนที่เป็นพวกนายทุนแล้วแต่ว่าคุณจะเจอแบบไหนนะแต่มันหมายถึงจะมีพวกคนที่มีอำนาจ power ในเรื่องการเงินเลยทีเดียวบางคนอาจจะเป็นเจ้านายของคุณก็ได้อ่าเป็นประธานบริษัทของคุณก็ได้คุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ตะแป๊กไก่เยอะแยะมันก็แล้วแต่คุณแต่มันจะมีบุคคลที่มีอำนาจมี power king คือใคร king คือราชา king คือกษัตริย์ก็แสดงว่าเขาต้องมีอำนาจอำนาจที่สุดอ่ะเออเราเปรียบเทียบอย่างนี้ถ้าคุณเป็นนักการเมืองคุณก็ลองคิดดูว่าจะเป็นใครที่จะมี power แบบ king เออเราลองคิดดู จึงบอกว่า ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาหรือคุณเป็นเจ้าของกิจการใครล่ะที่จะมี power ถ้าคุณจะขายที่ดินมันก็จะมี power แบบ king เช่นนายทุนนักกว้านซื้อหรือว่าแบบว่าคนที่มี power ในเรื่องการเงินหรือเป็นในอะไรประมาณตะแป๊กไก่พวกนี้ที่ว่าเขาจะมี power ในเรื่องการเงินมากๆมา เข้ามาหาคุณเพื่อที่จะมีผลดีกับตัวคุณในเรื่องเห็นไหมเขาถือไม้เท้าแสดงเขามีความคิดในเรื่องการงานการเงินกับตัวคุณหรือที่ดินของคุณหรือกิจการของคุณ power อะไรต่างๆตะแป๊กไก่ที่ว่าเขาจะทำอะไรกับ เงินของคุณหรือว่า งานของคุณนั่นแหละ บางคนนะไม่ใช่เรื่องคิงว่าจะเจอผู้คนแบบที่เป็นคิงอย่างเดียว แต่บางคนได้เป็นคิงเลย มันหมายถึงอะไรแล้วแต่คนผมไม่กล้าพูดนะ เพราะบางคนก็อาจจะมี ผมไม่พูดนะ แต่ว่าเนี่ยคิงแบบเนี้ยมันหมายถึงว่า มันจะมีบุคคลแบบเนี้ย บุคคลแบบเนี้ย เช่นอาอาจจะเป็นผมผมเปรียบเปยแบบนี้นะว่าบางคนเนี่ย ได้ เจ้านาย เจ้านายในที่นี้หมายถึงคนที่นั่งบัลลังก์ อ่าแล้วแต่บางคนเป็นรมต.เป็นนักการเมืองผมก็จะไม่ขอพูด แต่บางคนเนี่ยเป็นแบบที่นั่งบัลลังก์มาเลยนะ อ่ามา แล้วก็มาช่วยคุณ ให้คุณได้เลื่อนตำแหน่ง จนกระทั่งคุณไปนั่งบัลลังก์ เอง แต่มันมันมีหลายคนนะผมจะบอกว่าบางคนก็มีพื้นเพดวงที่ไม่เหมือนกัน บางคนเป็นยาจกอย่างเงี้ยแล้วมาเปิดไพ่แล้วบางคนราศีธนูไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนรวย มีแต่คนอะไรอย่างเดียว บางคนเป็นยาจก ก็มี บางคนเป็นแบบเป็นทำร้านอาหารอย่างที่ไม่เปิดร้านอาหารเองที่อเมริกา ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าคุณก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นอะไรอย่างที่บอกแบบนี้แหละก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ว่าจะได้มีตำแหน่งที่สูงขึ้น การงานดีขึ้น แล้วก็บางคนก็อาจจะได้ผู้ใหญ่สนับสนุน แต่ผมจะบอกว่าบางคนเนี่ย อันนี้ผมพูดไปหมดแล้วนะ แล้วแต่คุณจะไปตีความหมายเอง แต่ว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่า คนที่เข้ามาที่ว่าจะมีอิทธิพลที่ว่าเป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยที่ว่ามีอิทธิพลกับคุณเนี่ย เขาอะไม่ใช่คน ที่ใสซื่อบริสุทธิ์หรอก ไม่งั้นเขาไม่ได้เป็นคิงหรอก คือเขาจะบอกว่าคนที่เป็นระดับนั่งแบบเนี้ยรมต.หรือจะเป็นคิงหรือจะเป็นอะไรแล้วแต่ เขาต้องมีความเคี่ยวมีความเชี่ยวกรรมพอสมควร อย่างเช่นว่าเขาจะมาซื้อที่ดินคุณเขาหวังอะไรเขาหวังผลประโยชน์นี่ผมสมมุตินะเรื่องที่ดินอย่าไปแปลมั่วนะคือจะบอกว่าเขาหวังซื้อที่ดินของคุณเขาหวังผลเขามีผลประโยชน์หัวอะไรกันเรียบร้อยแล้วแหละเขาถึงจะมาซื้อที่ดินสมมติว่าเขาเป็นนักการเมืองจากจีน หรือเป็นนายทุนจีนอะไรก็ได้หรือบางทีเป็นของไทยก็ได้นะเขาจะซื้อที่ดินแปลงนี้แปลงนี้หวังซื้อจากคุณผมสมมุตินะ แล้วก็ พอเขาซื้อเขาหวังผลประโยชน์อะไรคือเขาจะซื้อไปขายให้กับต่างชาติอันนี้ผมผมไม่กล้าพูดนะเพราะว่าเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวโดนเล่นอีกคือจะบอกว่าเขาเอาไปขายเขาต้องมีผลประโยชน์หรืออาจจะเป็นสีเทาอะไรแล้วแต่แต่ผมจะว่าคนพวกนี้คือเขาทำอะไรเขามี เบื้องหลัง อย่างเช่นคุณมีดิวอะไรตัวใหญ่ๆคุณคิดว่ามันจะสะอาดใสซื่อหรือไม่มีทางเพราะคนพวกนี้เขาเจ้าเล่ห์อยู่แล้วเขาทำอะไรเพื่อ มันมีอ่ะมันมีอะไรที่มันเบื้องบนซับซ้อนอ่ะใช้คำเนี้ยจึงบอกว่าถ้าเราทำนายถึงดวงพื้นดวงของราศีธนูผมจบดวงจรไว้เท่านี้ก่อนจึงบอกว่าดวงดวงพื้นดวงราศีธนูราศีธนูไพ่ใบนี้มันแปลได้อย่างหนึ่งว่าต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาจึงบอกว่าราศีธนูส่วนใหญ่แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับคนชนชั้น ที่ สมัยก่อนผมเล่าก่อน ต่างชาติ บางประเทศบางวัฒนธรรมเขาเชื่อว่าต่างชาติมันคือต่างดาวหรือพวกแบบว่า เป็นเทพอะเขาเรียกอย่างนี้พวกคนที่แบบมาจากต่างชาติเพราะสมัยก่อนตอนที่ อ่าสมัยก่อนนะเอาสมัยก่อนเลยคือแบบ อยู่ในประเทศสมมติว่าอินเดีย เขายังคิดว่า ต่างประเทศต่างชาติอะไรเงี้ยเป็นเมืองของเทวดาเป็นต่างโลกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเขาบอกว่าคนที่มาจากต่างชาติต่างประเทศเป็นเทวดาเป็นคนอีกภพหนึ่ง จึงบอกว่า ราศีธนูมันจะมีเกี่ยวข้องกับ เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาต่างแดนต่างภพต่างภูมิเลยบอกว่าข้อความหมายก็คือราศีธนูมักจะได้ดีต่างชาติต่างภาษาหรือไปได้ แฟนหรือได้ผัวได้เมียต่างชาติ นั่นเองหรือไปทำงานต่างชาติหรือทำงานเกี่ยวกับ import export จะรุ่ง นั่นเอง นะครับผมและราศีธนูเดี๋ยวผมจะบอกความลับอย่างหนึ่งเขามีเอี่ยวกับราศีเมษค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นความลับความลับอย่างหนึ่งนะว่าราศีธนูจะมีอะไรบางอย่างที่มันทิกแท็กกับราศีเมษด้วยความใกล้เคียงกันคุณถ้าเกิดคุณศึกษาโหราศาสตร์อย่างลึกซึ้ง ราศีเมษเป็นธาตุไฟราศีธนูก็เป็นธาตุไฟที่มันใกล้เคียงกันแต่ผมจะบอกว่าราศีธนูไม่ถูกเด็ดขาดถ้าคุณหาแฟนราศีพฤษภมาเป็นแฟนราศีธนู ผมจะบอกว่าต่อให้ดวงจะอย่างอื่นจะเข้ากันดีแค่ไหนแต่ผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าสุดท้ายมันมักจะไปกันไม่รอดเท่าไหร่หรอกไม่ได้แช่งนะแต่ส่วนมากผมเห็นมันรอดนักต่อนักแล้วว่าราศีพฤษภกับราศีธนูไม่ค่อยรอดกันถ้าเกิดจะเป็นผัวเป็นเมียเป็นแฟนกัน ถ้าอย่างเก่งก็คบกันได้ต่อแต่ว่ามันก็จะไปด้วยกันไม่ราบรื่นต้องมีเรื่องปัญหาระหองระแหงกันเพราะมันไม่ถูกกันอย่างแรงตามตำนานดวงดาวนะครับผม อาจจะให้ผมเล่ามา ผมจะบอกว่าราศี ธนูเนี่ยมันเป็นราศีที่พุ่งวิ่งตรงไปไกลเหมือนกับม้าที่เซนทอร์ที่มันต้องวิ่งต้องเดินต่อต้องวิ่งไปไกลเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลมันจะวิ่งตรงไปเรื่อยๆส่วนราศีธนูเนี่ยไอ้ราศีพฤษภเนี่ยมันเป็นราศีธาตุดินมันอยู่นิ่งมันจะอยู่นิ่งเหมือนกับเป็นเจ้าแห่งปฐพีมันไม่เคลื่อนไหวไปไหนถ้าเห็นราศีธนูวิ่งไปวิ่งมาผมเปรียบเทียบให้ฟังเป็นนามธรรมนะมันจะวิ่งไปวิ่งมามันไม่พอใจมันจะต้องการให้หยุดราศีธนูไว้อยู่กับที่จึงไปด้วยกันไม่รอดแต่ถ้าคุณไปอยู่กับราศีเมษนะราศีธนูหรือราศีที่มัน เป็นธาตุอะไรที่มันไม่นิ่งอ่ะ ธาตุอะไรที่ไม่นิ่งคือพร้อมที่จะไปด้วยกันกับราศีธนู และต่างชาติมันเป็นอะไรที่แบบ มันคือความคิดมันคนละอย่างกับคนไทยที่เป็นราศีพฤษภถ้าเป็นคนไทยราศีพฤษภอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนี่จบเลยนะ ไปด้วยกันไม่รอดแน่นอนจึงบอกว่าถ้าเป็นคนที่แบบต่างชาติต่างภาษาแล้วเป็น อ่าราศีเมษหรือราศีอะไรที่มันเป็นราศีธาตุไฟ หรือราศีธาตุแบบธาตุลมอะไรอย่างเงี้ย มันจะไปด้วยกันรอด แล้วอย่างหนึ่งคือไม่ใช่แค่รอดยังรุ่งด้วย เพราะว่าราศีเมษมีอะไรที่ใกล้เคียงกับราศีธนูอย่างมากนั่นเองนะครับผม อ่าเรามา พูดต่อว่าราศีธนูทำ import export จะรุ่ง เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาจะรุ่ง ส่วนมากมักจะมีโอกาสได้ไปต่างแดนต่างชาติต่างภาษา หรือไปอยู่บ้านญาติบ้านยายในช่วงหนึ่งของชีวิต หรือบางคนก็ไปไกลต่างประเทศแล้วไม่กลับมาประเทศไทยอีกเลย หรือบางคนอาจจะกลับมาก็ได้ใช้ชีวิตต่างแดนแล้วกลับมา จบชีวิตที่เมืองไทย หรืออาจจะไป จบชีวิตที่เมืองนอกเลยก็ได้ แล้วแต่คุณ แต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องจรจากไปจากบ้านไปไกลแล้วไปเก่งกาจที่ เมืองนอกหรือต่างประเทศหรือต่างจังหวัดคือไกลบ้านเกิดอ่ะ และราศีธนูผมจะบอกว่าราศีธนูเป็นคนมุ่งเอาการเอางานเก่งอยู่แล้ว มันเป็นคนที่แบบคิดพัฒนาตัวเองคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถามว่าถ้าคุณเจอราศีพฤษภที่ นิ่งไง ราศีพฤษภเป็นราศีหนึ่งที่ชอบความมั่นคงชอบความ slow life มันจะอยู่ด้วยกันไม่รอด เพราะอะไร เพราะอย่างนี้ไง ก็มันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมก็ตอบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็เป็นไปตามเหตุและปัจจัย แต่ว่าราศีเมษผมจะบอกว่า อ่า อันนี้ผมพูดอย่างหนึ่งนะ ทำไมผมถึงรู้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เพราะผมเกิดราศีเมษ มีหลายคนที่เกิดราศีธนู ไปด้วยกันได้ดีกับผม นั่นเอง เพราะว่า อ่า พูดตรงๆนะ ผมราศีเมษนี่มีข้ออย่างหนึ่ง เป็นคนอาร์ติส แล้วก็เป็นคนที่ถ้าต้องการอะไรแล้วจะเอาให้ได้ ราศีธนูถามว่ามีนิสัยแบบนี้ไหม ผมพูดตรงๆว่าผมรู้จักกับคนราศีธนูมาหลายคนเป็นแบบนี้เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าราศีธนูอยากได้อะไร ส่วนใหญ่นะ มักจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอยากได้แล้วต้องเอาให้ได้ ราศีเมษก็เหมือนกันอยากได้แล้วต้องเอาให้ ถ้าเกิดสมรู้ร่วมคิดแบบคบกัน สมมติคุณต้องการเงินสักสิบล้านยี่สิบล้าน หรือว่าต้องการอยากซื้อบ้าน มันก็จะ เป้าหมายเดียวกันอะ แล้วตรงไปมันก็จะต้องเอาให้ได้ในที่สุด จนมันได้จนได้ไงผมจะบอกว่าคนเราเนี่ยเมื่ออยากได้อะไรแล้ว แล้วเมื่อเราทำไม่ใช่ว่านั่งอยากได้แล้วนั่งเฉยๆ มันนั่นมันป่วยกายป่วยใจ แต่ถ้าเกิดเราแบบอยากได้แล้วเราไปทำ ส่วนมากมักจะได้ ราศีเมษผมจะบอกเลยว่าผมเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารการกิน ถ้าอาหารไม่อร่อยผมไม่กิน แต่ว่าถ้าอร่อยมันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยอย่างแบบต้องอร่อยอย่างเดียวนะ มันต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าผมเป็นคนให้ความพิถีพิถันกับเรื่องอาหาร และราศีธนู แต่ราศีธนูผมจะบอกว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่ง คือราศีธนู มันมุ่งมั่นอย่างเดียว แต่เรื่องอาหารเขาจะไม่ค่อย แบบให้ความพิถีพิถันละเอียด ราศีเมษจะละเอียดกว่าราศีธนู นะมันเป็นข้อข้อแตกต่างกันตรงนี้เขาจะเป็นคนละเอียดบ้านนี่ต้องเรียบร้อยต้องอะไรต่างๆราศีธนูหลายคนจะเป็นคนที่เรียบร้อยก็จริงในเรื่องของการจัดบ้านในเรื่องของอาหารการกินแต่หลายคนก็เป็นคนที่ไม่ได้ให้ความเรียบร้อยพิถีพิถันเรื่องอาหารและเรื่องการจัดบ้าน มันต้องดูดวงโดยรวมดวงประกอบว่าเหมาะสมอะไรอย่างนี้กันหรือเปล่าในเรื่องของคู่ในเรื่องของนิสัยอันนี้ต้องดูดวงโดยลึก แต่ว่าถ้าเอานิสัยเผินๆในเรื่องของอะไรต่างๆราศีธนูราศีเมษมันเป็นราศีที่คู่กันอย่างมากเพราะจึงบอกว่า คนที่เป็นราศีเมษอย่างผมเนี่ยรวมถึงราศีธนูด้วยเนี่ยเป็นราศีที่เข้ากันอย่างมากจึงบอกว่าราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่แบบ พูดตรงๆอ่ะก็คืออยากได้อะไรแล้วมันแบบหรือสนใจอะไร แค่ชั่วประเดี๋ยวประดาว มันก็จะต้องเอามาให้ได้อย่างเช่นสมมติว่าผมอยากกินข้าวผัดปูบางคนบอกว่าบางราศีมันมีนะแพงมากเลยไม่อยากกินเลย ประหยัด save เงินไว้ดีกว่าแต่ผมบางทีผมก็อาจจะ save เงินไว้บ้างแต่ว่าบางทีถ้าสมมติอยากกิน ไม่ว่ามันจะแพงแค่ไหน แต่ตอนเนี้ยกูอยากกินน่ะก็จะเดินตรงไปร้านอาหาร แล้วก็ แพงแค่ไหนไม่สนน่ะจะซื้อจะกินรวมถึงของด้วยไม่ว่าจะเป็นของถ้าสมมุติไม่ได้แบบว่าคำนวณราคาค่าใช้จ่ายอะไรให้ดีนะแต่ว่าถ้าสมมติมันอยากได้จริงๆนั่นแหละจัด ประมาณนี้นะราศีธนูก็เป็นแบบนี้ถึงบอกว่ามันเข้ากันได้เพราะอย่างนี้ไงธาตุย่อมเข้ากันด้วยธาตุนะครับผมแต่ถามว่าเรื่องเงินเป็นยังไงสำหรับราศีธนูเรื่องเงินเขาก็ ไม่ใช่เป็นคนฟุ่มเฟือยใช้คำนี้แต่ถ้าเกิดอะไรอันนี้ฟังนะเหมือนกับราศีเมษอันนี้ความจริงถ้าเกิดคุณดูดวงราศีธนูกับราศีเมษมันจะใกล้เคียงกันตรงนี้แหละ คือถ้าอะไรที่มันฟุ่มเฟือย เขาก็จะประหยัด save แต่ถ้าอะไรที่มันพอใจอ่ะแบบว่าเขาเขียนว่าคุ้มค่าแล้วเท่าไหร่เท่ากันนะครับผม อืมเป็นคนรักพวกพ้องด้วยนะทั้งคู่สำหรับราศีเมษราศีธนูนะครับผม อันนี้เราจบตรงนี้ไป อันนี้คือดวงพื้นดวงกับดวงช่วงนี้ผมทายไปแล้วแต่เรามาดูที่ผ่านมาเมื่อไม่นาน เอ่อที่ผ่านมาเมื่อไม่นานเนี่ยผมจะบอกว่าได้ไพ่ The Emperor Emperor เนี่ยเป็นไพ่ดี Emperor เป็นไพ่ดีมาก จึงบอกว่าที่ผ่านมาคุณเหมือนกับควบคุมโลกไว้ในกำมือได้อีกอย่างหนึ่งใครที่อยากจะได้แฟนต่างชาติต่างภาษามีสิทธิ์ ไอ้นี่สำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนนะแต่จะมีสิทธิ์ได้ไปต่างชาติ มีสิทธิ์ ได้ดีลกับคนต่างชาติต่างภาษา หรือเจ้านายต่างชาติ อะไรอย่างนี้ จะมีคนแบบนี้เข้ามา แต่ถามว่าเขาเป็นคนยังไง เป็นคนที่กุมโลกทั้งใบไว้ในกำมือ หมายถึงว่าเขาเป็นคนมีอำนาจ เป็นคนเนี่ย เห็นไหม ไพ่ใบนี้คือกษัตริย์ แล้วไพ่ใบนี้ก็จักรพรรดิก็จะมีคนแบบนี้เข้ามา มีอิทธิพลในชีวิตคุณเมื่อเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ก็คืออดีตที่ผ่านมาไม่รู้กี่เดือนอะแต่มันคือที่ผ่านมานะ มันจะมีแบบนี้เข้ามา มีอิทธิพลต่อชีวิตคุณ อาจจะเป็นคู่คุณเลยก็ได้ อาจจะเป็นการงานของคุณเลย อาจจะเป็นการเงินของคุณเลยที่เข้ามามีอิทธิพล เขากุมโลกทั้งใบโลกของคุณก็ได้อาจจะใช่ แต่ว่าไพ่ใบนี้คืออะไร ไพ่ใบนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภามีนาเลย เมษาเลย สามเดือนนี้ คือจะบอกว่าการงานของคุณไม่ว่าคุณจะหวังว่าจะสร้างที่ดินให้เป็นอะไรก็ตาม หรือการงานของคุณอยากจะพัฒนาเรื่องงานศิลปะเรื่องอะไรแล้ว แต่ตะแป๊กไก่เยอะแยะ มันสำเร็จ สำเร็จเป็นหมายถึงมันกำลังจะเดินทางกลับไปสู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มาสู่ภูมิของคุณ เพราะว่างานมันสำเร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะขยับขยายขึ้นต่อไปอีก เป็นนิมิตหมายที่ดีทีเดียวสำหรับงานการงานเงินอะไรของคุณ มันสำเร็จ มันสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่ยังไม่เสร็จนะ มันกำลังจะต่อยอดขึ้นไปอีก ไม่ว่าคุณจะลงทุนในหุ้นลงทุนในอะไรต่างๆ มันสำเร็จ แต่ว่ากำลังต่อยอดต่อไป มันสำเร็จไปได้ขั้นหนึ่ง โดยที่มีเขาคนนี้นั่นแหละ อ่ะ ต่อไปเรามาดู ไพ่ใบนี้คือ แต่ต่อจากนั้นเป็นไงถ้าสำเร็จ ต่อจากนั้นก็ต้องนั่งมานั่งแก้ไขกันอีก มันไม่ได้สำเร็จทีเดียวต้องมานั่งแบบ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความล้มเหลวหน่อยนึงนะ ต่อต่อจากเดือนมีนาเมษาเนี่ย มันล้มเหลว มันไม่ใช่สำเร็จทีเดียว มันต้องมานั่งแก้ไข มันต้องมานั่งดูเช็คนู่นเช็คนี่อะไรกันอีก ก็คือยังต้องเผชิญกันต่อไป ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทีเดียว ถ้าเป็นไพ่แบบเหรียญมาเลยนะ แบบเป็นไพ่ถือเหรียญมาเลยอะ แสดงว่าสำเร็จ โปรเจกต์นี้สำเร็จไปด้วยลุล่วง แล้วก็ได้รับเงิน ได้รับรางวัลผลตอบแทน แต่นี่ยังไม่ได้รับแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับผม ราศีธนูถามว่าดีไหม ดีครับ ในช่วงที่ผมเปิดเดือนมีนาเนี่ย ดีมากๆ เพราะได้ไพ่ใบนี้ แต่อนาคตถัดจากนี้ไปยังต้องล้มลุกคลุกคลานกันต่อไปนะครับผม แต่ว่ามันก็ดีนะ เป็นแนวทางที่ดีก็คือค่อยๆแก้ไขกันไป แต่ว่าเรามาจะบอกว่าราศีธนูเนี่ย ใส่ turquoise ครับ ใส่พวก turquoise หรือบางทีก็เอารูปรูปของสัญลักษณ์ราศีธนูก็ได้ เนี่ยสัญลักษณ์ราศีธนูทำเป็นกำไลก็ได้นะ ทำเป็นกำไล แล้วก็ราศีธนูเป็นรูปธนูอ่ะ แบบเหมือนเหมือนกับสัญลักษณ์เพศผู้อ่ะ อันนี้พอเข้าใจสำหรับคนที่รู้เรื่องโหราศาสตร์นะ เอามาใส่เป็นกำไลมือก็ได้ หรืออะไรยังไงก็ได้ หรือบางทีก็เอาสัญลักษณ์รูปราศีธนูมาแปะไว้ในบ้านของตัวเองเป็นอย่างเช่นผมทำอย่างเงี้ย สมมติว่ารูปนี้เป็นรูปพระพิฆเนศ คุณก็เอาสัญลักษณ์รูปราศีธนูเนี่ยมาแปะไว้ในบ้าน หรือว่าแปะไว้ตามห้องทำงานของตัวคุณ เพื่อเพิ่มกำลังใจ หรือเพื่อเพิ่มโชคลาภของตัวคุณ หรือหนุนดวงของคุณ Turquoise ก็เหมือนกันใส่ในประดับร่างกายของตัวเอง หรือเอา turquoise ลูกแก้วใหญ่ๆ หรือว่าหินดิบของ turquoise มาตั้งไว้ในมุมห้องทำงานของตัวเองเพื่อเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ นั่นเองสำหรับคนทำงานศิลปะหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ก็จะช่วยเพิ่มไอเดียนั่นเองนะครับผม ก็นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จบแล้ว ใครที่งานดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิปยูทูบด้านล่างนะครับผมไลน์ดีทาระสองหกทิ้งไลน์ไอดีเป็นลิงก์ให้เป็นไลน์ดีนะครับผม แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือลิงก์ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างลิงก์ Line oa Line oa เป็นลิงก์นะครับผมเป็นช่องทางธุรกิจก็เป็น ดูลายมือพี่ซีโงเฮงนะครับผม แล้วก็ไลน์ทาระสองหกเป็น ไลน์ดีเป็น add friend เป็นเพื่อนกัน มีสองช่องทางไลน์ดีกับไลน์ทาระสองหกเป็นช่องทางติดต่อนะครับผม ก็ดูลายมือพี่ซีโงเฮงผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไป ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์เต็มที่ผ่านทางโทรไลน์โทร call คุยกันเลยนะครับผมไม่เหมือนมาดูคนอื่นทั่วไปแน่นอนนะครับ เต็มที่เราคุยกันเต็มที่มีอะไรปรึกษาได้นะครับ ส่วน นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์แล้ว ก็ผมมีประกาศการจบจากสมาคมโหรในประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มีประกาศการจบ เอ็น แอล พี มาด้วยนะครับภาษาการโค้ด ก็ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานมีวิธีหนึ่งสำนักงานมาได้ลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานมาได้นะครับผมที่สำนักงานนะครับ หรือจะเป็นลายมือ เอ่อไพ่ซีสองอย่าง แบบ ธรรมดาก็สองอย่างนะครับผมแบบ ธรรมดานะครับผมแบบธรรมดา ที่สำนักงานเหมือนกัน ก็มีสองแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาลาย วี ไอ พี จะเป็นลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผมที่สำนักงาน ก็แบบ วี ไอ พี มาได้นะครับ ที่สำนักงานมากิน จิบกาแฟกินชาอะไรยังไงมีมีมีนะครับผมมีคาเฟ่แล้วก็มีให้ชมไม้หอมไม้อะไรต่างๆ มีคาเฟ่นะครับผมก็ที่สำนักงานของผม ก็มีแบบธรรมดากับแบบ วี ไอ พี แบบ วี ไอ พี ก็แบบตัวตัวมันเป็นแบบคุยกันแบบจับมือกันอะไรยังไงกันที่สำนักงานไปเลยนะครับผมก็แบบว่า เอากาแฟเอาชาอะไรมานั่งทานมีให้ซื้อมีให้ช็อปไม้อะไรต่างๆมีให้ดมไม้หอมนะครับผมที่สำนักงาน ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆส่งไปเรื่อยฝากกดแชร์กดติดตามกด subscribe กดถูกใจวันนี้ลาไปตอนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ